วันนี้จะมาบอก3 เช็คลิสต์ว่าคุณเนี่ยสามารถที่จะทำออนไลน์ได้ไหมเอาแบบ ง่ายๆนะคะเพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนนะที่แบบเขาก็ถามมานะคะคือถามหลายคนมากอะว่า อยากทำออนไลน์อยากทำออนไลน์อยากทำออนไลน์แล้วจะแบบจะเริ่มต้นทำยังไงถามแล้วก็หายไปถามแล้วก็หายไปอย่างแรกเลยนะคะอย่างคุณน่ะออกจาก comfort zone ได้ไหมจากการที่เฮ้ยวันอาทิตย์นะฉันขอพักผ่อนนะฉันไปเที่ยวฉันไปหลั่นล้านะฉันขอดูซีรีส์นะ ฉัน อยากจะ ไปช้อปปิ้งนะอันเนี้ยคือถ้าคุณออกจากตรงนี้ได้เพราะว่างานออนไลน์น่ะมันเป็นงานที่แบบมีสิ่งที่เราต้องทำอยู่สองอย่างก็คือ การทำออนไลน์คือการทำงานกับความคิดของตัวเองฉันจะทำไหมฉันอยู่สุขสบายดีแล้วนะคะกับทำงานอยู่บนปัญหาของคนอื่น ในแต่ละวันเราต้องคิดว่าเอ้ยคนเขามีปัญหาอะไรเราต้องไปช่วยเหลือเขา อันที่สองอ่ะคุณเรียนรู้ได้ไหม นะคะ ในออนไลน์คือสิ่งใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สด เนี่ยการแต่งรูป การทำวิดีโอการทำคอนเทนต์ฝึกทักษะต่างๆเนี่ยในงานประจำไม่มีสอนซึ่งมันมีทั้งการเรียนรู้ด้วยตัวเองกับการที่เราไปลงคอร์สในแต่ละวันเนี่ย มันต้องเรียนรู้แน่นอนจากการที่คุณเคยนอน2 ทุ่ม คุณเปลี่ยนมานอน3 ทุ่มได้ไหมคุณเปลี่ยนมานอน4 ทุ่มได้ไหมคุณเปลี่ยนนอน5 ทุ่มได้ไหมในบางวันนะบางวันก็เที่ยงคืนตีหนึ่ง นะคะก่อนที่คุณจะไปลงคอร์สก่อนที่คุณจะไป take คอร์สก่อนที่คุณจะไป ทำออนไลน์เนี่ยคุณลองมา checklist ตัวเองก่อนนะคะว่า ฉันรักการเรียนรู้ไหมหรือว่าฉันไม่ชอบเลยอันที่สามนะคะคุณลงมือทำแบบซ้ำๆได้ไหม นี่คือสิ่งสำคัญหลายคนบอกว่า เฮ้ย มันต้องทำเรื่องใหญ่มันต้องทำเรื่องยากมันต้องทำเรื่องเยอะ จริงๆไม่ใช่ แค่ทำสิ่งเดิมๆซ้ำๆสิ่งเดิมๆซ้ำๆให้มันได้แค่นั้นเองเดี๋ยวจะให้การบ้านหรือให้ checklist ให้เราไปทำดูซักเราก็จะรู้ว่าเฮ้ยฉันเหมาะหรือเปล่าที่จะทำหรือถ้าฉันทำแล้วฉันจะประสบความสำเร็จไหมนะไม่ต้องไปถามใครแล้วเราก็จะรู้คำตอบเองว่าเฮ้ยฉันเหมาะหรือเปล่าหรือว่าฉันจะทำงานประจำของฉันต่อไปดีนะคะกิจกรรมที่ให้คุณเอาไปทำนะ อย่างแรกเลยนะคะ ให้คุณไปทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำจะบอกว่ามันง่ายมากมันง่ายง่ายนะคะไม่ได้ให้ไปทำเรื่องยากนะคะ หนึ่งนะคะให้คุณไปออกกำลังกาย ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าหรือตอนเย็นก็ได้อะวันหนึ่งสัก 5-10 นาทีคุณทำอย่างเงี้ยให้ได้ทุกวันในกิจกรรมเหล่านี้ที่จะเขียนให้นะคะให้คุณไปเลือกอะสัก3กิจกรรมบางคนอาจจะไม่ชอบอ่านหนังสืออะ อ่านหนังสือสัก หนึ่งหน้าอะดื่มน้ำให้ได้วันละ3 ลิตร คุณเชื่อไหมคนเราส่วนใหญ่จะทำแบบซ้ำๆเดิมๆซ้ำๆเดิมๆอะ ได้ไม่เกิน 3 ถึง 7 วันอะอย่างเก่งเลยนะ อย่างเก่ง7 วันโดยที่ คุณทำเองโดยที่ไม่มีใครบังคับนะไม่มีใครบังคับนะยกเว้นว่ามีคนบังคับคุณ นะคะแต่ในออนไลน์บอกเลยว่าไม่มีใครบังคับคุณ เป็นสิ่งที่คุณต้องทำเองดูแลตัวเองล้วนๆ อันที่สี่อะไรอีกที่คุณไม่เคยทำ คุณอาจจะ ไม่เคยเก็บที่นอนอ่ะนะให้คุณไปทำอ่ะ อันที่ห้าอ่ะ คุณอาจจะไม่เคยขอบคุณก็ได้คุณอาจจะไม่เคยขอบคุณเงิน ขอบคุณตัวเอง อะไรอีกที่คุณไม่เคยทำที่มัน ง่ายแต่ ก็ทำไม่ได้ ให้อีกข้อหนึ่งให้อีกบางคนอาจจะไม่เคยนั่งสมาธิก็ได้นะคะ นั่งสมาธิ6 ข้อเนี้ยนะคะ6 ข้อเนี้ยให้คุณเอาไปเช็คลิสต์เอาไปทำดูนะคะให้ทำแบบได้28 วันเดิมๆซ้ำๆ หรือถ้าทำ28 วันเสร็จแล้วนะคะทำได้เสร็จแล้ว ทำต่อให้ได้60 วัน ทำต่อไป60 วันเลย ทำหนักเพิ่มขึ้นอีกนะสมมุติว่า เคยนั่งสมาธิวันละ5 นาทีใช่ไหมได้28 วันอาจจะนั่งเพิ่มขึ้นเป็น10 นาทีโอเคไหมคะ เอาทำต่อไป90 วัน90 วัน โอ้ฉันจะนั่ง15 นาทีเลยโอเคไหมคะนี่ลองเอาไปเช็คเล็กดูนะคะถ้าเกิดใครทำได้ไม่ได้ยังไง นะคะ อีกอันนึงก็แล้วการแถมให้ ถ้าคุณคิดว่าเอ้ย ทำเองไม่ได้อ่ะอยากจะมี คนพาทำคุณจับมือทำนะ ไปลงคอร์สนะคะที่มันทำให้คุณได้ ฝึก นะคะ อย่างน้อย28 วัน อาจจะเป็นคอร์สฟรีหรือคอร์สถูกๆชิมลางคือฝึก กล้ามเนื้อฝึกว่าฉันจะเรียนรู้ได้ไหม ฉันจะทนพอไหมอยู่คุณจะรู้นะคะว่าคุณชอบไม่ชอบรักไม่รักทำได้หรือทำไม่ได้